สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อโบค่ะ ปีติชาเรืองเนตรนะคะ โบก็มีผู้เปิดโอกาสนะคะ ไม่ขอบคุณเขาไม่ได้เลย ก็ขอบคุณบูเดมอน พี่หนูเล็กกัญญารัตน์เกตพี่บุญค่ะ ก็วันนี้อดีตของโบนะคะ ก็เป็นแม่ค้าค่ะ ขายปลาทูนึ่งตามตลาดนัดนะคะ ก็ไม่เคยทำธุรกิจนี้เลยนะคะ ก็ใช้ระยะเวลา 3 ปีนะคะ กับการอยู่ในธุรกิจนี้ค่ะ และใช้ระบบแบบ 100% นะคะทำให้โบสามารถประสบความสำเร็จได้อยู่ที่ตำแหน่ง Ruby นะคะที่มีรายได้สูงสุดเลยเกือบ 200,000 บาทต่อเดือนค่ะ ก็สามารถพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ได้จากเครื่องมือที่ชื่อว่า Success More ค่ะ และวันนี้นะคะโบก็จะมาแบ่งปันระบบนะคะ ที่วันนี้ค่ะที่ระบบของ Success More ที่มีอยู่ก็คือ 3 4 5 6 นะคะ ซึ่ง 3 4 5 6 ก็คือการ 3 ข้อค่ะในการเริ่มต้นธุรกิจ 4 เรื่องที่เราต้องรู้และ 5 ข้อค่ะในการค้นหาค่ะแนวร่วมในการหาแนวร่วมธุรกิจกับเราและ 6 แกนนำค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะโบก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อของ 5 ค้นหาค่ะ 5 ค้นหานะคะก็มีอยู่ 5 เรื่องค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือ 5.1 ก็คือฝันบวกเป้าหมายค่ะ 5.2 ก็คือรายชื่อ แล้วก็ 5.3 ก็คือการโทรนัดหมาย 5.4 นะคะก็แชร์ลิง 5.5 ก็คือติดตามค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ 5.1 เลยค่ะ เราต้องมีฝันบวกเป้าหมายก่อนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหลายๆคนเนาะก็มีฝันอยากมีรถอยากมีบ้านค่ะ บ้านของเรานะคะ ในฝันเราอยากมีบ้านแบบไหน เราอยากมีบ้านหลังคาสีอะไร เราอยากมีบ้านที่มีห้องน้ำห้องนอนห้องนั่งเล่น หรือในห้องนั่งเล่นนั้นเรามีจอโทรทัศน์ใหญ่ๆ มีแม่เรานั่งดูทีวีอยู่โซฟานุ่มๆนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดฝันแบบนี้นะคะ ตัวโบเองก็คิดฝันแบบนี้ อยากมีรถนะคะสักคันนึงไว้พาครอบครัวเนาะไปเที่ยวนะคะ อยากไปไหนก็ได้นะคะ แล้วพาครอบครัวไปมีแอร์เย็นๆเบาะนุ่มๆนะคะ มีครอบครัวเรามีลูกเรามีพ่อมีแม่เรานั่งอยู่ในรถคันนั้นนะคะ ที่เราอยากจะไปไหนก็ได้ หรืออยากมีเงินเก็บนะคะที่มากพอทำไมเราต้องมีเงินเก็บด้วย วันหนึ่งข้างหน้าเราไม่รู้นะคะว่าใครจะเป็นยังไงเนาะถ้าวันหนึ่งแม่เราเจ็บแม่เราไม่สบายแม่เราป่วยโบก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากให้แม่นะคะ ต้องไปรักษานะคะ30 บาททุกโรคหรือ ให้คนที่เรารักเนี่ยนอนคอยรอให้หมอรักษานะคะ แล้วเอาชีวิตนะคะ ฝากไว้กับโรงพยาบาลฝากไว้กับหมอถ้าเรามีเงินเนี่ยเราก็สามารถเอาแม่เราไปรักษาที่ไหนก็ได้ ดูแลดีๆ ให้ความสุขกับเขานะคะ ให้ความรักกับเขาในสิ่งที่เขาต้องการได้ วันนี้ฝันของหลายๆ คนเราก็ต้องมีเป้าหมายด้วยค่ะ ว่าเป้าหมายจริงๆในชีวิตของเราเนี่ยเราต้องการอะไรแล้วเราก็เอาฝันนะคะกับเป้าหมายของเราเนี่ยมาผูกติดไว้กับ Success More ค่ะ แล้วถ้าวันนี้นะคะ Success More มันให้ความฝันของเราได้ ให้เป้าหมายของเราได้ค่ะ และวันนี้การที่เราจะไปถึงฝันจะไปถึงเป้าหมายนะคะ เราต้องไปทำ 5.2 ค่ะ คือรายชื่อค่ะ เราต้องรีดรายชื่อออกมาค่ะ ซึ่งรายชื่อของเราเนี่ยในแหล่งรายชื่อของเราเนี่ยมีรายชื่อแหล่งรายชื่อที่ไหนบ้าง ให้เราไปดูเลยค่ะ ตามไลน์ตาม Facebook นะคะ ในเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนเรา เพื่อนที่ทำงานเก่า เพื่อนที่ทำงานใหม่นะคะ ที่เราเคยมีแล้วให้เรา list รายชื่อออกมา หลังจากที่เรา list รายชื่อออกมาแล้วเนี่ย ให้เรามีการเช็คฟอร์มค่ะ หรือมีการทักแชทคุยถามสอบถามประวัติ สอบถามข้อมูลของเพื่อนเราก่อนค่ะ ว่าเพื่อนของเราเนี่ย ตอนเนี้ยเขาแต่งงานหรือยัง เขาโสดไหม เขามีลูกกี่คน เพื่อต้องทราบความต้องการของเขา ถ้าเขาแต่งงานแล้ว เขามีครอบครัว เขามีลูก แสดงว่าเขามีภาระเพิ่มมากขึ้น เขาต้องการดูแลลูกเขา เขาต้องการให้เวลากับลูกเขา หรือพอเขามีครอบครัว เขาก็อยากมี สิ่งที่ครอบครัวเขาอยากได้ หลังจากนั้นค่ะ ดูเรื่องของเวลาค่ะ ว่าเขามีเวลาว่างตอนไหน เขาเลิกงานกี่โมง เราจะได้แนะนำการให้ข้อมูลเขาได้ถูก เช็คฟอร์มในเรื่องของเวลา เช็คฟอร์มในเรื่องของอาชีพค่ะ เพื่อเราจะได้รู้วันหยุดเขา อย่างเช่นสาวโรงงานเขาก็รู้เราก็รู้แล้วว่าหยุดวันอาทิตย์ อย่างพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ไม่มีเวลาค่ะ ต้องจัดเวลาต้องเลือกเวลา เราก็จะได้รู้ด้วยว่าอาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาต้องการอะไรค่ะ แล้วก็ให้เช็คค่ะในเรื่องของสุขภาพเขา บางคนค่ะ เราตั้งใจเอาแผนธุรกิจไปบอกเขาเอารายได้ไปบอกเขา 1,152,000 บาท แต่บางคนเขาป่วยอยู่ละค่ะเขาไม่สบายอยู่ เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ เราเอาแผนธุรกิจไปเขียนให้เขาเขาไม่ต้องการ แต่เขาขอแบบว่าสุขภาพก่อนดีไหม เราก็ต้องเช็คฟอร์มเขาก่อนค่ะ ว่าเขาอะต้องการอะไร อยากได้อะไรจากการที่เรา list รายชื่อมาและให้เรานะคะ ทักแชทคุยกับเขาค่ะ เพื่อเช็คฟอร์มค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พอเราเช็คฟอร์มเสร็จเรียบร้อยรู้ความต้องการของเขาแล้วค่ะ เราก็จะทำกระบวนการในการโทรนัดหมายค่ะ เพื่อให้เขามาฟังข้อมูลค่ะ ในการโทรนัดคือนัดนะคะ ยังไม่ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดค่ะ ก่อนที่เราจะโทรเนี่ยให้เราเตรียมตัวก่อน เตรียมพร้อมก่อน เตรียมซ้อมก่อน แล้วก็เตรียมใจก่อนค่ะ ในการเตรียมตัวของเราเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัว เราต้องเตรียมตัวในเรื่องของอารมณ์ค่ะ เราต้องปรับอารมณ์ของเราค่ะ ให้มีอารมณ์ตื่นเต้น อารมณ์อยากให้เหมือนถูกหวย3ตัวตรง แล้วเราอยากบอกเพื่อนเราค่ะ ทะเลาะกับแฟนอยู่ หรือกำลังเครียดอยู่ อย่าเพิ่งโทรนะคะ ให้ช่วงเวลานั้นให้เราปรับอารมณ์ peak stage ขึ้นมา ให้เรารู้สึกเหมือนตื่นเต้นกำลังเอาไปให้เจอสิ่งดีๆ เจออะไรดีๆ เจอถูกหวยมาได้ตัวแดงๆมาเลย3ตัวตรงๆเลย และให้เรายืนพูดค่ะอย่านั่งพูดเด็ดขาด ถ้าเรานั่งพูดเนี่ยมันจะกลายเป็น ถ้าเรานั่งพูดเนี่ยมันจะกลายเป็นนั่งเสร็จปุ๊บเสียงมันจะอู้ค่ะ มันทำให้เราไม่มีพลังทำให้เขารู้สึกว่า ได้รับพลังแบบ ลบจากเราแล้วใครรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็ กำลังเครียดอยู่นะกำลังมีความทุกข์อยู่นะทำไมเราโทรมาเอาความทุกข์มาให้เขาหรือเปล่า อยากให้เราปรับในเรื่องของเตรียมตัวในเรื่องของอารมณ์ค่ะ แล้วก็ความตื่นเต้นแล้วให้เราลุกขึ้นยืนพูดนะคะ เตรียมพร้อมเนี่ยให้เราเตรียมพร้อมในเรื่องของข้อมูลที่เราจะพูดค่ะ ว่าเราจะพูดอะไรถามอะไรไป เขาถามอะไรมา เราตอบได้ ถ้าเขาถามอะไรมาเราก็สามารถตอบเขาได้ ให้เราเตรียมในเรื่องของข้อมูล เตรียมในเรื่องของข้อโต้แย้ง ถ้าเขามีข้อโต้แย้งอะไรในสายมาฟังเยอะๆนะคะข้อโต้แย้งสำคัญมากๆค่ะเราจะต้องฟังข้อโต้แย้งเยอะๆเพื่อเป็นการตอบเขาค่ะหลังจากนั้นให้เราเตรียมซ้อม1ครั้งนะคะทำไมเราต้องซ้อมสักประมาณ 5-6 ครั้งค่ะเพราะเรามีเครดิตแค่ครั้งเดียวค่ะเพื่อนเราค่ะมีเครดิตแค่ครั้งเดียวที่เราจะสามารถโทรนัดเขาได้โทรคุยกับเขาได้ถ้าครั้งแรกเราโทรเขาแล้วเรามีช่องให้เขาปฏิเสธเราโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วเราไม่ได้เตรียมซ้อมเพื่อนปฏิเสธเราเราจะไม่มีโอกาสอีกแล้วค่ะหลังจากนั้นให้เราเตรียมใจค่ะว่างานนี้ค่ะไม่ได้เอากับเราทุกคนค่ะถ้าเขาเอากับเราทุกคนเขามาก็รวยกันหมดบ้านแล้วจริงไหมคะมันก็รวยกันหมดแล้วเพราะ อะไรคะบางทีเราถ้าวันนี้เราไปชวนเขาบางทีเขาก็ไม่ได้เอากับเราค่ะหรือบางทีนะคะเราต้องรู้ก่อนค่ะเตรียมใจว่าวันนี้เราเอาไปให้ค่ะเราไม่ได้ไปเอาอะไรจากเขาเรากำลังเอาสิ่งดีๆค่ะไปให้เขาเหมือนกับเรานะคะกำลังแบบเราถูกหวยอะเราอยากเอาเงินไปให้เขาอะถ้าเราอยากแบบถูกหวยเราไปหาเขาสักประมาณตีสองเราเอาเงินให้เขา100,000เรากล้าเคาะประตูบ้านเขาไหมคะกล้าจริงไหมแต่ถ้ากลับกันล่ะคะเราอยากเอาเราจะไปยืมเงินเขาตอนตีสองเนี่ย100,000เนี่ยเรากล้าไหมคะก็กล้าเคาะประตูไหมเราต้องเตรียมใจด้วยค่ะว่าเราเนี่ยกำลังเอาไปให้เขาถ้าเขามีรายได้หลักแสนเขาขอบคุณใครคะเขาขอบคุณเราค่ะ และนะคะหลักการโทรนัดเลยคือเราต้องนัดหมายค่ะคลายกังวลแล้วก็ให้ความเชื่อเปลี่ยนจากอยากได้เป็นอยากให้ค่ะเราต้องนัดหมายเขาวันเวลาค่ะต้องชัดเจนหลังจากนั้นคลายกังวลเขาด้วยว่าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราให้ฟังเฉยๆถ้าทำได้เราก็จับมือลุยไปด้วยกันนะเราไม่ได้บังคับเขาค่ะและให้ความเชื่อเขาว่าเฮ้ยเราว่างานเนี้ยมันดีจริงๆค่ะเปลี่ยนจากที่เราอยากได้นะคะเป็นอยากให้เขาและโทรนัดค่ะโทรคัด ทำไมเราต้องโทรนัดโทรคัดบางทีเรามีรายชื่อเพื่อนเราแต่เรารู้สึกว่าคิดแทนเขาว่าเฮ้ยคนนี้ไม่เหมาะกับงานนี้หรอกคนนี้ไม่เหมาะกับงานนี้หรอกคนนี้ไม่คงไม่ใช่หรอกอย่าคิดแทนใครค่ะถ้าวันนั้นนะคะโบขายปลาทูดีอยู่แล้วแล้วถ้าเขาคิดแทนโบว่าโบได้เงินทุกวันค่ะแล้วเขาไม่บอกโบนะคะก็คงไม่มีโบมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะอย่าคิดแทนใครแล้วก็ให้เรานะคะโทรนัดโทรคัดเหมือนแจกใบปลิวไปเลยค่ะให้เขารู้ว่าวันเนี้ยเราทำ Success More อยู่ถ้าวันนี้เขายังไม่เอาแต่ถ้าวันหน้าเรามีผลลัพธ์ใหม่เรามีความสำเร็จใหม่เราก็กลับไปชวนเขากลับไปบอกเขาได้ค่ะแต่ถ้าวันนี้ค่ะเราไม่โทรบอกเขาเรากอดรายชื่อไว้เราไม่ชวนค่ะคนอื่นก็ชวนไปอยู่ดีสุดท้ายก็ไปเจอกันที่บริษัทอยู่ดีค่ะวันนี้เราต้องโทรนัดนะคะให้เขารู้ว่าเราทำ Success More ถ้ามีใครไปชวนเขาเขาก็จะได้นึกถึงเราแล้วเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยคนนี้เขาเอาหรือไม่เอาเอาหรือไม่เอาอย่างน้อยเราโทรค่ะ10คน รับนัดเราสัก2คน3คนก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้โทรเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะอย่าเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวรอให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปชวนถ้ารอให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปชวนถ้าไม่ชวนแล้วจะได้ไหมคะเราก็ไม่ได้หรือรอให้เก่งก่อนแล้วค่อยทำค่ะไม่มีใครค่ะเก่งมาตั้งแต่เกิดมีแต่เกิดมาแล้วอยากเก่งทั้งนั้นนะคะทำไปค่ะถือว่าวันนี้เราไม่ได้เคสค่ะแต่เราได้พัฒนาตัวเองเราได้เก่งถ้าวันหนึ่งเราทำเป็นแล้วเหมือนเราขี่จักรยานเนี่ยเราขี่เป็นค่ะเราปั่นเป็นวันหนึ่งพอเราทำเป็นเราขี่เป็นเรามันก็ติดตัวเราไปเลยตลอดชีวิตเราก็สามารถทำงานนี้สร้างรายได้ได้นะคะแล้ววันนี้นะเพราะเรานะคะไม่มีวันได้ถ้าว่าเราคิดแบบนี้นะคะถ้าเราคิดแบบนี้เราไม่มีวันได้ค่ะแล้วบอกให้ชัดเจนด้วยว่าให้เขามาฟังที่ไหนเวลาอะไรนะคะแล้วเขาจะได้ฟังอะไรบ้างแล้วเน้นนะคะให้เขาฟังให้จบแล้วบอกด้วยว่าเอ้ยเขาต้องปิดการแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ปิดไมค์ด้วยบอกวิธีการแจ้งเตือนปิดไมค์ด้วยให้เราบอกเขาให้เรียบร้อยว่าเข้ามาฟังในไลน์นะเข้ามาฟังใน Facebook นะเข้ามาฟังเวลานี้นะ2 ทุ่มนะหรือ1 ทุ่มนะคือบอกเวลาเขาให้ชัดเจนค่ะแล้วต้องบอกเขาด้วยว่าถ้าเขาฟังไม่จบเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจให้เขาฟังให้จบนะคะแล้วหลังจากนั้นให้เราสอนวิธีการปิดแจ้งเตือนวิธีการปิดไมค์เพราะหลายๆคนพลาดเรื่องนี้ค่ะบางคนดึงเข้ามาในห้องไลน์พอดึงเข้ามาในห้องไลน์เสร็จแล้วเขาออกจากกลุ่มเราก็คิดว่าเขาไม่เอาเขาไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ปิดแจ้งเตือนค่ะระหว่างที่มีคนส่งข้อมูลแล้วมันดังตลอดเวลาทำให้เป็นการรบกวนเขาในการฟัง YouTube เป็นการรบกวนเขาค่ะในการใช้เครื่องมือสื่อสารของเขาทำให้เขาออกจากห้องไลน์ไปเราก็เลยคิดว่าเขาคงไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเขาสนใจหรือไม่ได้บอกวิธีการให้เขาปิดไมค์ค่ะว่าเขาจะต้องปิดไมค์ยังไงปิดไมค์แบบไหนในการเข้าฟังสุดท้ายพอเขาไม่ได้ปิดไมค์แล้วเขาปิดไม่เป็นเขาก็ออกจากห้องไลน์ไปเราต้องถึงใจเขาใจเราด้วยวันที่เราเข้ามาในเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเรารู้สึกกลัวไหมคะกลัวเรารู้สึกสั่นไปหมดเลยอ่ะวันแรกที่เราเข้ามาคนใหม่ก็เหมือนกันค่ะเราก็ต้องเข้าใจคนใหม่ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะนัดสั้นกระชับตัดบทคลายกังวลให้ความเชื่อมั่นค่ะใครคนใหม่ที่ยังตอบไม่ได้นะคะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรมันทำยังไงเราบอกเขาไปเลยค่ะอุ้ยข้อมูลรายละเอียดนะคะมันอยู่ในห้องไลน์หรือมันอยู่ใน Facebook นะคะมันค่อนข้างเยอะมากๆอยากให้พี่นะคอนจัดเวลาลองเข้าไปฟังดูก่อนแล้วพี่ฟังแล้วถ้าพี่เห็นโอกาสเดี๋ยวจับมือลุยไปด้วยกันไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวเราโทรหาตัดบทเสร็จปุ๊บเราต้องคลายกังวลเขาด้วยนะคะว่าเฮ้ยยังไงพี่เข้าไปฟังเฉยๆพี่ไม่ได้เสียอะไรแต่ถ้าพี่ฟังแล้วพี่เห็นว่าเป็นโอกาสเดี๋ยวลุยไปด้วยกันพี่เดี๋ยวโทรหาอีกทีนึงถ้าฟังจบแล้วหรือใครที่ เป็นคนเก่าแล้วนะคะก็ให้ข้อมูลเล็กน้อยค่ะว่าเกี่ยวกับบริษัทของเรานะคะก็เป็นห้าง step ที่1เลยก็คือบริษัทของเราคืออะไร What นี่คืออะไรบริษัทของเราก็เหมือนห้างค่ะแล้วก็พูดโมเดลการตลาดง่ายๆก็คือเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแค่นั้นเองหลังจากนั้นเราก็พูดตัวเราค่ะว่าทำไมเราถึงทำแล้วงานนี้ทำแล้วมันได้อะไรเราก็อาจจะพูดในเรื่องของ8ความสวยงามว่างานนี้มันทำแล้วหยุดได้รายได้ไม่หยุด 3-5 ปีทำสั้นๆ 3-5 ปีหยุดได้รายได้ไม่หยุดอาจจะมีมรดกส่งต่อให้กับลูกได้ทำคู่กับงานประจำได้งานนี้ไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องไม่มีต้องเป็นนายใครเนาะก็อะไรที่ได้จากงานนี้นะคะเอากลับไปทำที่บ้านได้เราก็สามารถบอกได้หลังจากนั้นค่ะเราก็บอกว่าทำยังไงแล้วก็แนะนำให้เขานะคะเข้ามาฟังในห้องไลน์ก่อนทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะฟังดูก่อนเราก็ไม่ซีเรียสค่ะแต่เรามั่นใจว่างานนี้มันดีจริงๆเดี๋ยวยังไงนะพี่เข้าไปฟังให้จบนะคะพี่รีบตัดบทเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะขั้นตอนการโทรนะคะเราจะมี2 step ในการก่อนที่เราจะเข้างานหลังจากที่เราสายสัมพันธ์แล้วนะคะเช็คฟอร์มเรียบร้อยแล้วเราจะมี2 step ในการเข้างานคือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็จะเข้าในเรื่องของเรามีงานงานหนึ่งค่ะที่ไม่มีต้นทุนเลยแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงแต่สามารถรับรายได้หลักแสนได้พี่สนใจไหม ถ้าเขาบอกว่ามันคืองานอะไรเราก็บอกเลยค่ะว่า รายละเอียดในห้องไลน์มันเยอะอยากให้พี่เข้าไปฟังดูถ้าฟังแล้วพี่เห็นว่าเป็นโอกาสเดี๋ยวจับมือไปลุยไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวฟังแล้วพี่ไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวเราโทรหา ถ้าคนที่ให้ข้อมูลเล็กน้อยไม่ได้แต่ถ้าคนให้ข้อมูลเล็กน้อยได้เราบอกไปเลยค่ะของเราคือห้างนะคะแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแค่นั้นเองปกติพี่ไปซื้อแฟบสบู่ยาสีฟันที่ไหนพี่ไปซื้อพี่เคยได้อะไรกลับคืนมาไหมพี่ไม่ได้อะไรพี่ก็เอาเงินที่พี่เสียทิ้งไปในแต่ละเดือนแต่ละเดือนพี่เอากลับเข้ามาเป็นรายรับค่ะที่พี่ได้เป็นรายได้เพิ่มเป็นกระเป๋าที่2แบบนี้พี่ว่าดีไหมคะแล้วก็ทำไมเราต้องทำเราก็อธิบายและงานนี้ทำแล้วมันได้อะไรแล้วก็ให้เขาค่ะเข้าไปฟังข้อมูลในห้องไลน์ถ้าเป็นพนักงานประจำเราก็ใช้คีย์ว่าเรามีงานงานหนึ่งที่ทำควบคู่กับงานประจำได้และสามารถรับรายได้เนี่ยเทียบเท่ากับงานประจำเลยนะพี่ว่าน่าสนใจไหมเขาก็จะถามกลับมาเหมือนเดิมว่ามันเป็นงานอะไรเราก็บอกว่ารายละเอียดข้อมูลมันเยอะรายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในห้องไลน์พี่เข้าไปฟังดูก่อนทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องซีเรียสหลังจากจบเดี๋ยวเราจะโทรหาแต่เรามั่นใจว่างานนี้มันดีจริงๆสำหรับคนที่ไม่มีข้อมูลนะคะเป็นคนใหม่แต่ถ้าคนที่ พอพูดเรื่องของโมเดลได้ Why I Join ได้นะคะแล้วก็งานนี้มันให้อะไรกับเราได้เราก็ให้ข้อมูลเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะดึงเข้าห้องไลน์หรือใครที่มี upline ก็ให้ upline ทำเรื่องนี้ให้เราดูนะคะสัก1ครั้งหรือ2ครั้งค่ะ วิธีการโทรนัดเนาะสรุปวิธีการโทรนัดคือทักแชทเพื่อทักเช็คฟอร์มเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไรถ้าเขาไม่มีเวลาแสดงว่าเขาต้องการเวลาเราก็เอาในเรื่องของเวลาค่ะไปให้เขาถ้าเขาต้องการในเรื่องของมรดกเขามีลูกเราก็เอาในเรื่องของงานนี้ส่งต่อเป็นมรดกมีเวลาให้กับลูกอยู่กับลูกได้หรือว่าใครที่ไม่ต้องการเป็นลูกน้องเบื่อกับงานประจำแล้วเราก็งานนี้นะคะทำถ้ามีรายได้เทียบเท่างานประจำเราก็สามารถมีรายได้แซงงานประจำไปได้เลยแล้วเราก็เข้าเรื่องงานเลยนะคะ แต่มีข้อห้ามนะคะสำหรับงานนี้ โดยที่หลายๆคนนะคะพูดดีมาหมดเลยค่ะชวนเข้าห้องไลน์ได้อะไรได้ทุกอย่างแต่ตกม้าตายค่ะสิ่งที่เราตกม้าตายคืออย่าบอกรายละเอียดทั้งหมดค่ะเพราะวันนี้ค่ะถ้าบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าสมัคร300ปิดซุปปิด X แผน2สายงามพอเขารู้แล้วเขาก็จะไม่เข้ามาฟังแล้วเขาก็จะบอกว่าอ๋อฉันรู้แล้วเราต้องแย้มๆค่ะค่อยๆเปิดให้เขาเห็นว่า มันน่าสนใจเนาะโอเค อย่าอ้อนวอนใครค่ะมาเถอะพี่มาเพื่อผมสักครั้งหนึ่งถ้าพี่มาแล้วเนี่ยหูถ้าพี่มาผมคงโตแน่ๆเลยอย่าอ้อนวอนใครค่ะเพราะธุรกิจนี้เราเอาไปให้เราไม่ได้ไปเอาอะไรจากใครจริงๆแล้วเราเอาไปให้อย่าอ้อนวอนใครและอย่าดูถูกใครเด็ดขาดบางคนบอกว่าชวนเพื่อนเพื่อนไม่ทำไปดูถูกงานเขาค่ะงานแต่ละงานแต่ละงานเนี่ยคือทุกคนค่ะรักอาชีพของเขาถึงมันไม่ได้ร่ำได้รวยแต่มันก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาได้เขาก็รักในอาชีพของเขาเหมือนกับเราค่ะแต่งานนี้มันทำแล้วมันได้อะไรแตกต่างจากงานของเขาแค่เราให้ข้อมูลที่มันมากพอที่มันได้กว่างานของเขาแค่นั้นเองอย่าดูถูกงานใครค่ะทุกๆคนก็รักงานรักอาชีพที่เราสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราได้เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าหลอกใครค่ะบางคนไปหลอกเขามาไม่ฉันไม่ต้องขายไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆสมัครมาแล้วได้ตังค่ะสมัครมาอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวได้เงินเองค่ะไม่มีค่ะในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆอย่าไปทักแชททักคุยจีบกันแล้วหลอกเขาเข้ามาฟังนะคะหลายๆคนค่ะใช้ความสามารถพิเศษใช้หน้าตาเป็นอาวุธไปจีบเขามาไปหลอกเขามาสุดท้ายค่ะเขาในโลกของออนไลน์ค่ะบางทีเขามาไม่ได้มาเรื่องงานสุดท้ายพอเขามาเขาก็ไม่ทำอยู่ดีค่ะอยากให้บอกกันตรงๆนะคะเอาความจริงใจเข้าหากันและสุดท้ายหลายๆคนก็ตกม้าตายค่ะในเรื่องนี้เหมือนกันอย่าขอบคุณค่ะหลายๆครั้งค่ะพอหลังจากที่เขาให้ ID Line มาหรือเขาบอกโอเครับนัดว่าเขาจะเข้ามาฟังแล้วเขาจะยอมมาฟังเขาจะเข้ามาฟังกับเราเนี่ยเราก็บอกขอบคุณค่ะที่รับนัดหรือขอบคุณค่ะที่ให้ ID Line จริงๆโบก็เคยเป็นอย่างนั้นโบก็เคยพลาดนะคะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนมีมารยาทแต่วันนี้อย่าลืมนะคะว่าเรากำลังเอาไปให้เขาต่างหากที่ขอบคุณเราค่ะถ้าเราพูดคำว่าขอบคุณเขาจะรู้สึกทันทีว่าเราอะได้อะไรจากเขาหรือเปล่าเรากำลังได้อะไรจากเขาหรือเปล่าหรือพอเราบอกว่าขอบคุณเขาบอกอ้าวแสดงว่าเราได้อะไรจากเขา เขากำลังมาเอาอะไรจากเราเขาได้อะไรจากเราสุดท้ายเขาจะกลัวเราทันทีค่ะห้ามขอบคุณเด็ดขาดเขาต่างหากที่ขอบคุณเราเพราะเรากำลังเอาไปให้เขาค่ะหลักของความจริงค่ะคนเราไม่ได้นัดได้ครั้งเดียวค่ะ Today say no tomorrow say yes ตัวโบเองนะคะยังมายากเลย4ปีเห็นความสำเร็จของพี่เล็กแล้วเราถึงมาค่ะเราต้องเข้าใจว่าธุรกิจนี้แห่งการเข้าใจคนก่อนเราไม่ได้มาได้ง่ายๆค่ะเพื่อนเราวันนี้เขาไม่มาวันหน้าค่ะถ้าวันนี้ทำให้เห็นสำเร็จให้ดูเอาผลลัพธ์ใหม่ไปเขาก็อาจจะมาได้นะคะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจค่ะ บางคนชวน2คนไม่มาเลิกค่ะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมสุดท้ายใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป็นไงคะก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้นเลยกลับไปฟังคนที่เขาปฏิเสธฟังคนที่เขาไม่อยากทำกับเราแล้วก็เทคนิคนะคะการตอบข้อโต้แย้งวันนี้โบมีเทคนิคเพราะเวลาที่เราโทรนะคะในระหว่างสายเนี่ยเราจะต้องเจอข้อโต้แย้งแน่นอนในสายค่ะแต่ในการตอบข้อโต้แย้งเนี่ยมันต้องไม่ใช่ข้อโต้เถียงและการที่มีข้อโต้แย้งมาแสดงว่าเราพูดเยอะเกินไป ถ้าเราพูดดีเราซ้อมดีๆจะไม่มีข้อโต้แย้งในสายเลยค่ะแต่ถ้าเราพูดแล้วจั่วเขาหรือเปิดประเด็นเขาจะมีข้อโต้แย้งกลับมาหาเราทันทีจริงๆข้อโต้แย้งมันไม่ใช่ข้อโต้แย้งค่ะแต่มันเป็นคำถามที่เราเปิดประเด็นให้เขามากกว่า แล้ววันนี้นะคะอย่างเช่นบางคนบอกว่าไม่มีเวลาหลายคนเจอคำนี้ค่ะคำไม่มีเวลาเราก็ใช้ตัวเราเองนะคะว่าเราก็ไม่มีเวลาเหมือนกันแต่เราก็จัดเวลานะคะเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็เอาเวลาหลังเลิกงานวันละชั่วโมง2ชั่วโมงมาทำค่ะเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่เราอยากมีเวลาค่ะในอนาคตเพราะถ้าวันเนี้ยถ้าเราทำไปแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้ค่ะว่าเมื่อไหร่เราจะมีเวลาแต่งานนี้ค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จ 3-5 ปีนะคะเราก็จะสามารถหยุดได้รายได้ไม่หยุดหลังจากนั้นเราจะมีเวลาตลอดเลยเนาะถ้าเราเจอข้อโต้แย้งแบบนี้ให้เราตอบแบบนี้นะคะบางคนบอกโอ๊ยพี่หนูทำไม่ได้หรอกหนูไม่ใช่แนว หนูไม่เก่งหนูไม่ใช่แนวเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเรามันก็ไม่ใช่แนวเราเหมือนกันแต่งานที่เราทำทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่แนวเราเราก็ไม่ได้ชอบนะแต่ที่เราทำเพราะอะไรเพราะเราทำเพราะผลลัพธ์ค่ะเราทำเพราะผลลัพธ์แล้ววันนี้ถ้างานนี้มันตอบโจทย์ความฝันของเราจริงๆแล้วเราต้องการอะไรเราต้องการเงินต้องการเวลาเราต้องการสร้างบ้านเราต้องการมีบ้านมีรถมีชีวิตที่ดีค่ะถึงวันนี้มันอาจจะไม่ใช่แนวเราทุกงานมันก็ไม่ใช่แนวทุกงานเราก็ไม่ได้ชอบค่ะแต่เราทำเพราะผลลัพธ์ถ้ามันงานเป็นงานที่เราใช่เป็นงานที่มีผลลัพธ์แบบนี้โบคนนึงค่ะโบทำค่ะถ้ามันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่โบได้โบก็จะตอบแบบนี้และคำถามที่เจอบ่อยๆเลยคือได้เท่าไหร่แล้ว คนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ จะใช้ยกตัวอย่างของ upline ของเรานะคะหรือในทีมของเราที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านเขายังทำได้มีรายได้เท่านี้เท่านี้เด็กส่งแก๊สได้เท่านี้เท่านี้พนักงานประจำเท่านี้เท่านี้แม่ค้าเท่านี้เท่านี้เราก็ใช้ผลลัพธ์นะคะของ upline เราแต่เราก็ต้องบอกว่าเราเพิ่งเข้ามาค่ะแต่เรามั่นใจได้แน่นอนเดือนนี้เราหลักหมื่นแน่นอนค่ะหรือใครที่เข้ามาแล้วได้น้อยได้มากเราก็บอกไปเลยค่ะว่าได้แล้วแต่ยังได้ไม่เยอะหลายๆคนที่เข้ามาก็อาจจะยังได้แค่หลักร้อยหลักพันนะคะแต่ยังไม่ได้ขึ้นตำแหน่งเราก็สามารถบอกรายได้ที่เข้าคอมมิชชั่นของเราได้เลยนะคะว่าเราได้แล้วแต่เรายังได้ไม่เยอะแต่เรามั่นใจค่ะว่าอนาคตเนี่ยเราได้เป็นหมื่นแน่นอนยังไงเราได้แน่นอนให้ความมั่นใจน้ำเสียงต้องมั่นใจนะคะว่าเราคนนึงเราได้แน่นอนค่ะ ไปทำก่อนเลยรวยแล้วค่อยมาชวนอันนี้เจอกันเยอะมากๆเลยค่ะว่าไปทำก่อนเลยรวยแล้วค่อยมาเชิญค่ะเราก็ต้องบอกเขาว่าเฮ้ยเราเห็นว่ามันดีนะ เราก็เลยมาชวนเพื่อนเห็นว่าเป็นเพื่อนกันก็รวยไปด้วยกันเนี่ยเห็นรุ่นพี่เขาทำมาก่อนเนี่ยเขาก็รวยแล้วมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนเรามั่นใจเลยว่าที่เนี่ยมีระบบยังไงเราก็สามารถทำได้ก็ถามว่าโบเคยคิดแบบนี้ไหมตอนที่พี่เล็กมาชวนนะคะโบก็พี่เล็กมาชวนโบโบก็ไม่ได้คิดว่ารวยแล้วค่อยมาชวนแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยพี่ไปทำก่อนเลยเพราะตอนนั้นด้วยโอกาสของเราจังหวะของเราที่เรายังไม่พร้อมนะคะแต่ วันนั้นที่โบปฏิเสธพี่เล็กโบไม่ได้ปฏิเสธพี่เล็กค่ะแต่โบปฏิเสธโอกาสของโบค่ะเขาไม่มีโบเขาก็สำเร็จได้เขาก็ไปต่อได้วันนี้เพื่อนของเราอาจจะบอกว่ารวยก่อนแล้วค่อยมาชวนก็ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณเขาค่ะวันหนึ่งถ้าเราสำเร็จแล้วทำให้เห็นสำเร็จให้ดูเดี๋ยววันหนึ่งเราค่อยกลับไปชวนเขานะคะแต่ ถ้าวันนี้เขาให้เราไปทำก่อนเราก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่จังหวะถ้าวันข้างหน้าเนี่ยคือมันไม่ใช่จังหวะของเราแล้ววันนี้อยากให้ทำด้วยกันไปด้วยกันรวยด้วยกันสำเร็จด้วยกันเราเห็นว่ามันดีจริงๆถ้าเรามันไม่ดีจริงๆเราไม่มาชวนเพื่อนหรอกก็ให้พูดแบบความมั่นใจไปแบบนี้ค่ะโอเค กลัวทำไม่ได้พูดไม่เก่งเมื่อก่อนเราก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวค่ะกลัวว่าทำไม่ได้เหมือนกันแต่ที่นี่เรามีระบบสอนนะคะมีระบบสนับสนุนไม่ต้องคิดเองไม่ต้องทำเองค่ะทำตามเขาเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้โบก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนแรกๆมานะคะเราก็มีประสบการณ์เลยเราก็คิดว่าเอ้ยเราคงทำไม่ได้หรอกเราก็ไม่ได้เก่งมาแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่างานทุกๆงานค่ะที่เรามาทำเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ว่างานนั้นเป็นอะไรแต่แค่เราอยากทำเพราะเราอยากได้เงินเราก็ฝึกใช่ไหมคะเราก็เรียนรู้เอางานทุกงานค่ะไม่จำเราก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดค่ะมีแต่เกิดมาแล้วเราอยากเก่งทั้งนั้นถ้ามันมีคนสอนเราถ้ามันมีคนบอกเราโบคนนึงโบคิดว่าโบทำได้ค่ะเนาะแล้วจะมีคนถามอีกว่ามีค่าสมัครไหมลองฟังดูก่อนทำ บอกเขาว่าถ้ามีเขาถามว่ามีค่าสมัครไหมเรายังไม่ต้องตอบว่ามีหรือไม่มีนะคะเราบอกเขาก่อนเลยพี่ฟังดูก่อนค่ะ ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เราเห็นว่างานนี้มันดีจริงๆฟังแล้วไม่สนใจไม่เป็นไรนะคะเราก็ต้องบอกเขาอะค่ะแบบนี้เพราะว่า ไม่ต้องไปบอกเขาค่ะว่ามีหรือไม่มีแต่ให้เขามาฟังดูก่อนฟังฟรีค่ะไม่ได้เสียอะไรเพราะการที่คนจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำสมัครหรือไม่สมัครมันต้องตัดสินใจจากความคุ้มหรือไม่คุ้มค่ะกับการที่เขาจะสมัครกับการที่เขาทำนะคะโอเค สิ่งที่ต้องเจอค่ะในงานนี้ในการที่เราออกไปโทรนัดในออกการที่เราออกไปโทรเชิญนะคะ เราต้องลดความคาดหวังค่ะว่างานนี้เราอย่าหวังว่าเราช่วงแรกนะคะอย่าหวังค่ะว่าเราจะได้เคสแน่นอนเราอาจจะโดนคำรู้น้อยค่ะพลาดเยอะรู้เยอะจะพลาดน้อยค่ะให้เราหวังว่าเราจะเก่งค่ะทุกครั้งที่เราไม่ได้อะไรเลยเราไม่ได้คนแต่สิ่งที่เราได้คือเราเก่งจากงานนี้ค่ะทุกครั้งที่เราออกไปทำเราอาจจะยังไม่ได้คนไม่มีใครทำกับเราค่ะแต่เราก็เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นพอเราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นวันหนึ่งเราก็สามารถทำได้ทำเป็นนะคะให้เราลดความคาดหวังแล้วเราก็ต้องคิดว่ามันคือค่าเฉลี่ยค่ะไม่มีใครทำกับเราทุกคนนะคะมีแค่ใครบางคนแค่นั้นค่ะเอาคนที่เขาคิดเหมือนเราเอาคนที่มีความฝันค่ะเอาคนที่มีเป้าหมายเอาคนที่อยากประสบความสำเร็จค่ะและวันนี้ค่ะสิ่งที่เราจะออกไปเจอและแน่นอนค่ะเราจะต้องเจอคำปฏิเสธแน่นอนและทุกครั้งนะคะเราเจอคำปฏิเสธให้เราค่ะกลับไปมองที่เป้าหมายของเราค่ะว่าวันนี้เราทำเพื่อใครค่ะทุกๆคำปฏิเสธแน่นอนให้เรากลับมารีเช็คตัวเองว่าวันนี้เรามีความรู้มากพอหรือยังเราเก่งพอหรือยังถ้าเราเจอคำปฏิเสธแสดงว่าเราตอบไม่ได้ค่ะเรายังไม่รู้ว่าจะตอบอะไรแล้วให้เราหวังนะคะว่าเราจะเก่งจากเคสแล้วทักแล้วไม่อ่านค่ะอ่านแล้วไม่ตอบตอบแล้วไม่เข้าฟังฟังแล้วไม่จบ ฟังจบไม่สมัครสมัครแล้วไม่ทำค่ะสำคัญทนได้ไหมคะเราทนได้ไหม ถ้าวันนี้นะคะเราออกไปเราไปเจออะไรก็ตามเราออกไปโทรนัดนะคะเราออกไปเจอคำปฏิเสธเราออกไปเจอคนข้างนอกค่ะ ให้เรากลับมามองที่ความฝันของเราค่ะให้เรากลับมามองที่เป้าหมายของเราค่ะวันนี้เราทำอะไร ต้องการทำอะไรทำเพื่อใครค่ะมันมีใครบางคนนะคะที่กำลังรอคอยความสำเร็จของเรามีใครบางคนค่ะที่กำลังรอคอยเราค่ะกลับมาค่ะวันที่เราบอกเขาว่ารอหนูอีกนิดนะแม่รอหนูอีกนิดนะพ่อรอหนูอีกนิดนะวันนั้นแหละค่ะที่เขาบอกเราเนี่ยให้เรากลับไปมองค่ะคำสัญญาที่เราให้กับเขากลับไปมองคนที่เขารอคอยเรากลับไปมองความฝันของเราค่ะวันนี้ค่ะเลิกมันเลิกง่ายค่ะแต่หลังจากเลิกไปชีวิตเราจะอยู่ยังไงเราแค่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแค่นั้นเองค่ะแต่ถ้าวันนี้เราทำเรายังมีโอกาสค่ะอยากรู้ว่าอนาคตของเราเป็นยังไงให้ดูรุ่นพี่ค่ะในงานงานนั้นค่ะชีวิตเขาเป็นยังไงนั่นคือชีวิตของเรานั่นคือความฝันของเราค่ะ และวันนี้นะคะอย่าลดขนาดของความฝันค่ะแต่จงเพิ่มขนาดของความพยายามสุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนนะคะไม่ว่า ไปเจออะไรหรือคำปฏิเสธหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคำเดียวที่โบฝากบอกไว้ค่ะอย่าเลิกค่ะแล้วพบกันที่ความสำเร็จสวัสดีค่ะ